จอมมารกำมะลอ นามที่แท้จริงคือเลสกันโดรีหรือนามเก่าก่อนที่ถูกเรียกว่าผู้กล้าคานอน ในยุคปกรณัมเมื่อราว สองพัน ปีก่อน อาวอสดิเฮเวียถือกำเนิดเกิดขึ้นมาหลังจากที่ทั้งสี่เผ่าพันธุ์ได้สร้างกำแพงสี่โลกเปโนเอเวนโดยการฆ่าจอมมารอานอสวอดิโกตและจอมมารก็ได้ไปเกิดใหม่ หลังจากเหตุการณ์นั้นคานอนจึงกลับไปยังกรุงไกราดิเตเพื่อไปบอกเหล่ามนุษย์ว่าจอมมารได้ตายแล้ว และสันติสุขได้มาเยือนแก่พวกเราชาวมนุษย์แล้วทว่าเจลก้าอาจารย์ของเขาและกองทัพปราบจอมมารแห่งกรุงไกราดิเตที่ยังคงมีความแค้นเคืองต่อจอมมารที่จะมาเกิดใหม่ในอีก สองพัน ปีให้หลัง จึงได้ตั้งใจจะจัดตั้งโรงเรียนผู้กล้าขึ้นมาเพื่อเผยแพร่ความแค้นนี้ไปสู่เหล่ามนุษย์รุ่นใหม่ในอีก สองพัน ปีให้หลังแต่ทว่าคานอนก็ได้คัดค้านความคิดนี้แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมรับฟังเลยแม้แต่น้อย จากความขัดแย้งนี้จะต้องเกิดการนองเลือดขึ้นคานอนได้ถูกพวกของเจลก้าฆ่าตาย วินาทีนั้นคานอนก็ได้รู้ว่ามนุษย์นั้นไม่ได้อ่อนโยนเลยแม้แต่น้อย มนุษย์นั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทั้งเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้เล่นไม่ซื่อโกหกหลอกลวงกระล่อนปิ่นป่อนและเป็นจอมหักหลังโดยแท้จริงแต่ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าคานอนนั้นมีรากเหง้าอยู่เจ็ดอันฉะนั้นถ้าไม่ทำลายรากเหง้าให้ครบทั้งเจ็ดอันคานอนก็มีอาจตายได้ใช่แล้วคานอนได้แกล้งตายไปทั้งแบบนั้นไม่นานคานอนก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่ก็มิอาจหยุดยั้งแผนการนั้นของเจลก้าได้อยู่ดีเพราะคานอนนั้นไม่สามารถเข็นฆ่าเผ่าพันธุ์เดียวกันได้เพราะดาบวิญญาณเทวมัตยะเอวานส์มานาหรือโชคชะตาเลือกเขามาเพื่อเป็นผู้ปกป้องและกอบกู้เผ่าพันธุ์มนุษย์เพราะเหตุนั้นเขาจึงได้เข็นฆ่าคนในเผ่าพันธุ์เดียวกันไม่ได้ คานอนจึงได้คิดที่จะสร้างจอมมารตัวปลอมนามว่าอาวอสดิเฮเวียขึ้นมาเพื่อให้เหล่ามนุษย์ได้ล้างแค้นในอีก สองพัน ปีให้หลัง หลังจากนั้นคานอนก็ได้ช่วงชิงนามของจอมมารอานอสวอดิโกตไป โดยประการแรกคานอนได้ไปติดต่อกับบรรดาเผ่ามารซึ่งแม้ว่าบางครั้งจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นถึงขั้นต่อสู้กันบ้างแต่สุดท้ายพวกเขาก็ยอมเข้าใจเพราะนี่ถือเป็นการดีที่จะทำเพื่อนายเหนือหัวของพวกตนพวกเขาจึงจำใจต้องยอมลืมนามของนายเหนือหัวจอมมารอานอสวอดิโกตไปเว้นแต่พวกสมุนเอกของจอมมารกับบรรดาเผ่ามารที่เป็นปรปักษ์ต่อจอมมารที่จะไม่ยอมลืมนามของนายเหนือหัวหรือศัตรูคู่อาฆาตของตนไปพวกเขาจึงออกจากดิวเฮดบางก็ไปเกิดใหม่บางก็จะยอมอยู่เงียบๆเฉยๆจนกว่าจอมมารจะหวนกลับมา ประการที่สอง คานอนได้ใช้ดาบวิญญาณเทวมัตยะเอวานส์มานา ที่ว่ากันว่าฟันให้ขาดได้แม้แต่โชคชะตา ฟันโชคชะตาของจอมมารที่จะมาเกิดใหม่ในอีก สองพัน ปีให้หลัง จนขาดสะบั้นลง ต่อมาไม่นาน โรงเรียนผู้กล้าที่ถูกจัดตั้งขึ้นได้สำเร็จ ก็ได้รับรู้ว่านามของจอมมารนั้นได้เปลี่ยนแปลงไป พวกเขาคิดว่าจอมมารนั้นได้เปลี่ยนนามเพราะต้องการหลีกหนีจากแผนการของพวกตน และก็เป็นไปตามที่คานอนคาดไว้จริงๆ และกาลเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปเนิ่นนาน มนุษย์ก็ได้หลงลืมนามเก่าของจอมมารไป เหลือไว้เพียงนามใหม่อย่างอาวอสดีเฮเวีย เนื่องจากมนุษย์นั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่อายุขัยสั้น มนุษย์ยุคเก่าตายไป มนุษย์ยุคใหม่ย่อมถือกำเนิดเกิดขึ้นมา ประการที่สาม คานอนได้ใช้รากเหง้าทั้งหกของตน ล้อมรวมกับหกในเจ็ดเท่ามารจักรพรรดิ เหลือไว้เพียงเมลเฮดโบลันที่ไม่ได้ล้อมรวม หลังจากนั้นคานอนจึงได้ลบความทรงจำของทั้งเจ็ดลง ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความเห็นชอบในนามเจ็ดเท่ามารจักรพรรดิเอง และประการสุดท้าย คานอนก็ได้ใช้รากเหง้าที่เหลืออยู่อันเดียว กลับไปเกิดใหม่เป็นเผ่ามาร และเกิดใหม่ซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้ง จนในที่สุดก็ได้ร่างกายที่มีสายเลือดของเผ่ามารบริสุทธิ์ เผ่ามารเชื้อสายจักรพรรดิมา นามว่าเลสกาโดรี เนี่ยแหละคือสาเหตุที่คานอนไม่หลอมรวมรากเหง้ากับเจ็ดเท่ามารจักรพรรดิทั้งหมด ไม่นานหลังจากนั้นจอมมารกำมะลอก็ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาได้สมบูรณ์แบบ